ช่างครับอ่าบ้านผมเนี่ย ผมอยากให้มันออกเป็นสไตล์ colonial
นี่ยังครับ คนเหนียว
อ๋อ ก็แบบฝรั่งฝรั่งอะ
อ๋อ
ก็ wall paneling นะครับ ให้มันเป็นแนว recessed paneling ก็แบบเนี้ยช่างไอ้ที่มันเป็นเส้นเส้นเส้นเว้าๆเหลี่ยมๆอะ
ลูกพับแม่นบ่ครับ ต้องใส่แน่ๆเลย มีสองฝัก จะเอาฝักลุ้มหรือฝักนู้น
ฮะ
หรือจะเอาฝักนู้น เจ้าว่ามาหยังครับที่แก่ๆ
อ๋อ ก็ให้มันดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
โอ้ได้ครับได้ครับ
Who let the dogs out? Who let the dogs
Oh, yeah.
นี่แหละครับ คือเหตุผลทำไมถึงต้องจ้างหมีเฮาเพราะว่าเราคุยภาษาเดียวกับเจ้าของบ้านครับนะครับ ติดต่อเรื่องงานเฟอร์นะครับ ติดต่อได้เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ส่วนถ้าชอบคลิปของเรานะครับ กด subscribe กดได้เลยนะครับผม หรือติดตามช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับ หรือ Facebook ตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับที่มันขึ้นมาโอเคครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณมากที่ติดตามชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ